ใหม่เนี่ยครับผมแบตลิเธียม ดูครับตัวนี้ หายไปโลกว่าครับ คือเบามาก 3.5 โล คือน้ำหนักถังแบบ เบามากครับ เพราะว่าเราต้องใช้สะพายขึ้นหลังนะครับ มันถ้าเบามันก็จะยิ่งดีนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้รวมสุดยอดถังพ่นยานะครับผมที่มี ในนี้นะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรุ่น 20 ลิตร ตัวกลางเนี่ยครับ เป็นรุ่นแบตเตอรี่แบตแห้งนะครับผม ตัวนี้ปั๊ม 6.8 บาร์นะครับ แบต 8 แอมป์นะครับ ขวามือตัว 2 in 1 นะครับผม ตัวนี้แบต 8 แอมป์เหมือนกัน แต่ว่าโยกได้นะครับ เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับผม โยกได้นะ แล้วก็ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้แบต ลิเธียมนะครับ เบากว่าเกือบ 2 โลนะครับผม ตัวนี้คือมาใหม่ล่าสุดนะครับ คือสะพายหลังแบบเบาๆ ยกขึ้นแบบเหมือนไม่มีแบตนะครับ ไร้น้ำหนักมาก คือดีมาก นะครับผม จะมีให้เลือกทั้งหมดตอนนี้ 3 รุ่นนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะมีแถมพิเศษนะครับ ซึ่งที่อื่นไม่ได้มีนะครับผม 1 เลยครับ ด้ามพ่นยานะครับผม ด้ามพ่นยาตัวนี้ นี่ครับ เป็นด้ามสแตนเลสนะครับ ด้ามตัวนี้ด้ามสแตนเลสเลย มือบีบสีแดงนะครับผม มือบีบสีแดง นี่มือบีบแบบกำนะครับ แล้วก็หัวพ่นนะครับ 3 รุ่นใหม่แถม 1 2 3 แล้วก็ตัวหัวทองเหลืองนี้อีกนะครับผม เป็น 4 นะครับ ส่วนรุ่นปกติแถมทั้งหมด 5 หัวนะครับผม แล้วก็ด้ามสแตนเลสสามารถยืดได้นะครับ ดูตัวนี้ครับ ยืดได้สูงประมาณนี้ครับผม ดูความสูงนะครับ ได้ประมาณ 1.20 เมตรครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักดูครับว่ามันจะเบากว่าแค่ไหนนะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแบตแห้งปกตินะครับผม ลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ 4.8 4.86 โลนะครับผม เดี๋ยวลองดูตัว ใหม่นี่ครับผมแบตลิเธียม ดูครับ ตัวนี้ หายไปโลกว่าครับ คือเบามาก 3.5 โล คือน้ำหนักถังแบบ เบามากครับ เพราะว่าเราต้องใช้สะพายขึ้นหลังนะครับ มันถ้าเบามันก็จะยิ่งดีนะครับผม โอเคครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอรีวิวให้ดูว่าความแรงนะครับ ตัวใหม่นี้จะแรงแค่ไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับผมตัวนี้ระหว่างตัว 68 บาร์รุ่นแบตแห้งกับแบตลิเธียมนะครับ ความแรงนะครับกับด้ามสแตนเลสยืดได้นะครับ พร้อมหัวทองเหลืองที่แถมให้มูลค่า 390 บาทนะครับ แถมให้ฟรีทุกรุ่นนะครับผมนะครับ มีเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองพ่นดูครับ นี่ครับผม ไกล 10 เมตรนะครับ คือเรายืนอยู่ไม่ต้องเป็นต้อง เดินเข้าไปใกล้ครับ ก็พ่นได้นะครับผม นะครับ แล้วก็หัวตัวนี้รุ่นนี้นะครับ พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถปรับได้นะครับ ดูนะครับ หมุนปรับที่หัว อยากได้แบบละอองพ่นฝอยๆละอองละอองนี่ครับ ละอองมากครับ แล้วก็ทนมากด้วยมันเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ปรับหมุนปรับเอาได้นะครับ แถมนะครับ ส่วนมากรุ่นปกติทั่วไปก็จะเป็นด้าม มีเนียมธรรมดานะครับผมหัวธรรมดาพลาสติกธรรมดา แต่รุ่นนี้ที่แถมให้นะครับ เป็นด้ามสแตนเลสนะครับพวกหัวทองเหลืองพ่นสูงก็ได้นะครับเดี๋ยวลองพ่นขึ้นสูงดูครับ นี่ครับพ่นสูงได้อยู่ครับ เป็น 10 เมตรได้สบายครับผม โอเคครับผม